ทุกช่องทุกมุมที่เบิ่งอยู่นี่ปู่เพิ่นมายามมื้อนี้เพิ่นกะเสี่ยงเซียมซีได้ใบที่15เนาะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่า อยู่ในหัวใบมันก็มี5เห็นไหมมี5 ใช่ไหม
ค่ะ
อืม
แต่ว่าอยู่หันมันสิเป็น2คือเป็น1นั่นแหละอยู่ตัวกลางนะแต่สุดท้าย3คือ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ว่า513
513
คนเบิ่งกะคักได้แต่ใบ15เด้
อืมอืมอืม
ค่ะ
513มันก็หมายความว่า15กันโตเพิ่นใบได้ใบอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
อืมอืม
ค่ะ
คำว่าเพิ่นบอกแล้วเพิ่นกันทางมากวกมือหันว่าเขาอย่าจะตกใจหลายกันเพิ่นว่า
513
อย่าเศร้า
513
เอออืม
จดไว้แน่ลืม
แต่ฟังกะคักเด้
อืม เออเออ
แต่ว่าเพิ่นเบิ่งอยู่นั่นสิเป็นเลขล่าง นี่ตัวบน
อืม เออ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 
เพิ่นมาจีพออย่ากังวลหลายเขาเพิ่นว่า
อืม
หมายความว่าเขาพูดนะคือฝันเกี่ยวเพิ่นค่อยมาเด้
อืม
มื้อนี้คิดว่าสิบ่มาวันตัดปามมื้อนี้ว่าสิตัดปามอีก
โอ้ โอ้
ค่ะค่ะ
ก็เลยได้มาซั่นเด้
โอ้ อืม
ทำใดทำหนึ่งบ่ได้พ้อตัวค่ะนี่โอ้ยโชคดีเนาะค่ะบัดนี้เนาะมา
บ่เห็นกันเพราะว่าหนึ่งอยู่ในสาย
อืม
ลำแก้บนมาพ้อพ่อ
อืม
อันบาทนี่มันสิเป็นจังซี่เด้อความว่า
จำเนาะ
ครับ
ก็ไปตรงกับความฝันนี่หลี
อืม
ตรงความฝันว่านั่น
ฝันว่าจังใดค่ะ
อันมีแม่หญิงสองคน นางไปหาเลยคุยกันว่าโอ้นั่นน้ำมันซีใส่น้ำ
อืม
<laughs> มันซีใส่น้ำมีหญิงสองคนซีใส่น้ำมีหญิงสองก็ มีหญิงสองคนซีใส่น้ำ
เอาสองคนสี่ใส่น้ำ
ครับ
ซีใส่น้ำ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 
น้ำสิบ่เป็นหนึ่งบ่ค่ะ
อืม
สิบ่เป็น21บ่เนาะบาดนี้
ให้เขา
มียิงสองคนกับ 421กันแล้วเนาะ
เออ
421เนาะ
42 เขาอย่าเอาจอหนึ่งมาใส่เอา 42คือ
อืม โอ้
เอา 42
เพิ่น
42 อืมอื้ม
โอ
เอาสี่
หนึ่งบ่ต้องใส่
บ่ใส่ตัดออก
อืม มียิงสองคนอยู่แล้วเนาะ
แต่ว่ามันสีแต่น้ำน้ำมันนิ่งอยู่แล้วที่น้ำแม่นบ่ล่ะ
โอ้
น้ำเนี่ยมันเป็นน้ำอยู่แล้วมันเป็นอยู่แล้ว
เออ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 
ก็เฮาบ่เอาตรงนั้นเฮาเอาคือเพิ่นนี่ล่ะ
อืม ครับ
ความเพิ่นนี่เบิด
อืม
ยาไป ยาไปล้วนเละเด้
อืมอืมอืม
คือว่าคนแรกเขามาคือยังนาคีน้อยเราล้ำเรา
อืม
อืม
ให้รหัสหยังคิดจำได้บ่
อืม
อืม
เพิ่นเปิดรหัสออกมาให้เราเบิ่งนั่นคือแท้กับเพิ่นก็ตรงกับพระอาจารย์เนี่ย
อืม เออ
อืม
125
ถ้าผู้ใดเบิ่งเป็นนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ตรงกัน3อย่างพุ่น
อืม
เราก็สิเอาแนวใดดี
อืม
เพราะว่าหนึ่งนาคีน้อยรับเพิ่นให้รหัสปู่เพิ่นก็ให้
อืม
เพิ่นเสียมเซียมซีก่อนแม่นบ่
ครับครับ
แล้ว
อืม
ครับอืม
ก็นาคีเฮามารับแม่นบ่ล่ะ
ครับครับครับ
อืมอืมเอา
มันมาตรงกัน
อืมอืม
ตรงกันนี่ดีล่ะ
ตรงนี้ล่ะ
อืม
เอาย้ำเลขให้อีกแน่ค่ะ
21 เนาะแม่น
จำเลขที่สุดนี่ตานี่ตัวหนักๆคือตัวหาล่ะกับตัวซี
ตัวหากับตัวสี่
ห้ากับสี่
คือเก่าหากับตัวซีแต่ว่าให้ตัวสับเอาดิตัวเดียวดินะ
เออ อืม
ตัวเดียวให้ตัวเดียวไอ้คนก็มีหามีซีนี่
เออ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 
โอ้มีหามีสี่นี่คือบ้านได้จับคู่
แต่ว่า บ่ทันได้จับคู่
อืม
บ่ทันได้จับคู่
อืม โอ
ครับ
โธ่
้
บ่ธรรมดาพ่อมั่นใจเนาะค่ะ
ตัว ยืนยันแล้วครับอืม ครับ
ก็มั่นใจเนาะนะขี้ได้ดีละ
อืมคุณพ่อเพิ่นมั่นใจโอ้มั่นใจนำนายขี้หน่อยหลายว่าซั่นว่าครับอืมอืม
จับ จับคู่
เพิ่นเฮ็ดคักเด้
เออเออครับอืม
ให้แน่บ่ได้บ่ค่ะ
อันคืออย่างที่เราเพราะว่าจับคู่เนี่ยครับเพิ่นก็มันสิเป๋บ่ดิ
อ
เป๋เพราะว่าหนึ่งมันืเป๋มาเที่ยนึงที่เที่ยนี้ก็เป๋เด้
ม
อืม
ค่ะ
อาจารย์เกษมมาเอาว่าที่เขาเสียงมือว่าที่เขายาผู้เกียรติเพิ่นมาปุ๊บมันมาบ่เขาเขาแต่ซีตัวเดียวก็เขาอีกตัวเดียว
อ
อืมื
มค่ะ
ของตาได้เห็นกะเตามาหาอัน เต่าก็เป็นน้ำตีกับเขาตีตัวเดียว
อืม
อืมค่ะ
วันนี้ตัวหานี่ปูเนี่ยมันมีหาขาแต่ละทางมันบอก
ครับ
ปูไตมาตัวนึงผัดเอาแต่ปูจะเอาแปดนะ
เออ
มันผัดบ่เข่ามันมาเข่าขาที่ว่า
เออปุขามันขาดดิเขาเรียกหาขา
บ่ละหาขาเบี้ยงนึงมันมีละเบี้ยงละหาขาเด้ตัว10บ่ตัดถิ่มนะ
โอ้
ก็อย่างที่นะเตามาหั่นน่ะตัวนึงหั่นน่ะเตามาหนาเมตรนั่นน่ะ
อืมอืมอืม
พอเตาออกนี้ปุ๊บปูมาตัดเข้ามาหาให้มา เลแต่ห้องนี้
เออเออ
แล้วเขาก็บอกใครพลาดบ้านนี้มันเป็นหา
เออ อืม
ได้แต่ปูโลกับ ไผในผู้ใดกับพ่อดมอยู่นี่ได้สองคน
อืม ครับ
พ่อดมใน10,000ปูโลได้ 5,000นอนกับปูนึงว่า74นี่แน่นอน72นี่แน่นอนแล้วก็เป็นนำ
อืม
<laughs> บอกเขา
เออ
งวดที่แล้วได้เนาะค่ะ
วางนึงนี่วางผ่านมา
ครับอืม
ป้าแตกคักๆเนาะทั้งบนทั้งล่าง
มานี่ก็เลย
อืม
งวดนี้ก็สิ
วันนี้ยังบ่มั่นใจดอกเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเพื่อได้เห็นคือว่าส่วนมากอะ
ยังบ่มั่นใจ
ยาผู้เกียรติเพิ่นก็บอกเป็นน้อยๆแต่ว่าเฮาก็บ่ได้เข้าใจเพิ่นเลยเพิ่นบอกว่ารักษาเวียงวังให้ดีๆนะ เพิ่นว่ารักษาเวียงวังให้ดีๆนะ
อืม
เพิ่นว่ารักษาเวียงวังให้ดีๆนะ
อืม
เพิ่นก็บอกอย่างนะเดือน9ฉันจะกลับมาหาเธอใหม่
อืม
พอเดือน9นี่กลับมาหาเธอใหม่แล้วเพิ่นเก่าเลยเอาหมากแอปเปิ้ลวางไว้นี่เพิ่นเก่าพวงมาลัยข้องไว้อันนึงให้เธอจำให้ดีๆนะตีปริศนาเพิ่นบอกสวดมนต์แล้วล่ะตั้งจิตอธิษฐานคือมีแนวมากั้งอยู่เด้แนวมากั้งดึงจิตก็บ่เข้ามายังไปเลาะตัดปามอยู่เพิ่นจิตน่ะ
เออ
ดึงจิตเข้ามาได้ห่านปลาก็ไปเลาะตัดปามบ่ได้พักไว้ตี 2ขึ้นมาว่าสิเปิดเนี่ย
อืม
มีแม่ยิงสองคนมา
อืม
เท่านั้นเพิ่นเอาแม่ยิงใหม่เบิ่งสองคน
อืม อืม
มีสองคนมา
งามเด้
อืม
หา
มาหา
กันสิตีคร่าวๆก็ 42เนาะค่ะ
ตีเป็น 42 เด้อ
บ่ลาบ่อย่าเอาไปเอาซีอย่างเดียว
บ่ทันตีเอาสี่ไว้ก่อนเนาะ <laughs> บ่ทันการันตี
เอาสี่อย่างเดียวก่อนโอ้ <laughs> ยัง
ให้แปลไป
ครับ
คร่าวๆก่อนเนาะค่ะบาทนี้
แต่ว่ายกนี้ คือสิได้อยู่หรอกแต่ว่า ไก่มือพากันมาผู้หนึงถ้าคอยทายกันดอก
ครับครับ
เนาะ
โอ้สิให้อีกเนาะค่ะใกล้มื้อเนาะค่ะ
อืม
เอาเท่านั้นแล้วก่อน
เนาะ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าคำต้นโด่งดังบ่ได้ดอกเพราะว่าเพิ่นมันยามันแตก
<laughs> ย่าน
เพิ่
<laughs>
นี้
นก็สิเอาพ่อให้ได้ถวายพ่อครู
ย่านอันก่อนนะเด้
พ่อได้ถวายสร้างศาลาเนี่ยนิดๆน้อยๆไปเท่า
ครับนั่น
ค่ะ
นึงเพิ่นว่าเอาเรื่องใดดอก
มาแล้วหั่นเออแม่นเราสัญญาณต่ำมันหนึง
เพราะว่าเพิ่นก็ว่าสิให้หลายๆเลยคือสิบ่ปานใดดอก
อืม อืม อืม
เดี๋ยวเบิ่ง
อืม
ให้อยู่แต่พอได้มากินมาทานพอได้สร้างแน่นิดๆน้อยๆไป
ค่ะ
อืม
เพิ่นว่ามันค่อยสิแล้วอยู่ดอกเพิ่นว่า
ค่ะ
อืม
ใจก็อยากว่าให้แล้วพุ่นละ
อืม
อยากให้ดังปุ๊บอย่างงวดนึงคนแห่ต้นเงินมาจาก 2-3 ล้านให้สร้างมาเฮ็ดนี่นะ
โอ้สาธุเนาะ
เออ สาธุสาธุ
รางวัลที่หนึ่งผู้ละใบนะ
วัดผันบ่ได้
เออเรียกว่าได้ว่าติ
เพิ่นผันบ่ได้เพิ่นผันว่าบ่ให้อยู่หั่นล่ะเพิ่นว่ามันโด่งมันดัง
อืม อืม อืม
เพิ่นบ่เอาดัง
อืม
เอาเท่านั้นล่ะเด้อ
ครับ
ที่อย่าน่าเอา
ค่ะ
ครับผมครับขอบคุณที่พ่อครับ
ครับ
ท่านก็จับเอาไว้แล้วเนี่ยใบเสี่ยมซีท่าน
โอ้อันนี้ก็ได้คือมันนำแต่มาตอดแต่ข่อยกันล่ะ
ค่ะ
ก็จะเอายุ่งยากเลย
หึ อืม
ค่ะ
เอานั่นหมด คือเอาไปคุณจับเอาแล้วนั่นเลยยกนี่เพิ่นเอาแล้วเพิ่นให้แล้ว เพิ่นชี้หนายบ่ต้องกังวลคอเขาแล้ว
อืม
บ่ผ่านครับแต่ขับไป
อืม
เวลาเกียร์กินดาวทางไหนล่ะ
กินยากันอยู่นี่อยู่
<laughs> รักนี้เรา
บ่ บ่ทันได้ไปไสดอกอันเน้นๆเน้นๆเพราะว่าอันใดก็วันที่เก้า อิหยังก็
เพิ่นว่าจังซี่อันยามาแต่ภูเก็ตเพิ่นล้ำแล้วเพิ่นได้เอาเขาไปสอนบอกว่ารักษาเลี้ยงวังให้ดีๆเด้อใหญ่ผู้ใดว่าเฮ็ดอันใดบ่ดีบ่งามบ่นี่เป็น
เออ เออ
วังปู่วังยา
อืม
บ่อนสิกินที่ทานบ่อนพาญาติโยมที่มากินมาทานน้ำพระสงฆ์พระเจ้าว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับครับครับ
ให้รักษาวังนี่แล้วก็นึงใหญ่ผู้ใดมาก้าวเล่าใหญ่ผู้ใดว่าแนวนั้นนี่อยู่นี่
ครับ
สิ่งที่บ่ดีอย่าให้มาเว้าเว้าพื้นคนเพิ่นก็บ่เว้าอยู่นี่เพิ่นบอกเลยให้ไปเว้าบนอื่น
ครับครับ ครับ
เพิ่นบอกนั่นบัดก็เลยรับไปเพิ่นก็จูงแขนไปพูดแล้วพุ่นคุณก็เห็นอยู่หลายๆพวก YouTube ก็เห็นอยู่แล้วก็เพิ่นก็ว่าเดือน9ฉันจะมาหาอีกหาเธอเด้อ
อืม อืม
ล่างนี่น่ะ
ครับ
แล้วเพิ่นก็เอาหมากแอปเปิลใส่มือให้พวงมาลัยของ
อืมโอ้
จากสิวางไหน
อืม
จักสิเป็นเพิ่นให้เลขเพิ่นให้หยังว่าอย่างเนาะ
เอ อ
แนวนี้เพิ่นมาหากันโดนๆเพิ่นมาเทื่อนึงแม่นบ่
ครับครับ
เฮาก็
ครับอันนี้ก็เป็นบัญชีของทางวัดเด้อครับเด้อ พอไว้ก็ลงให้เนาะครับเนาะก็ ทุกคนก็ถ้ามีจิตศรัทธาอิหยังก็ เอาเข้าบัญชีทางวัดโดยตรงเลยนะครับเด้อ อันนี้ก็ของบัญชีของวัดเนาะครับเนาะไป สำหรับคลิปนี้ก็ให้มีโชคลาภกันทุกคนทุกคนนะครับเนาะบัญชีทางวัดก็ลงให้ถ่ายคลิปเนาะครับแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ของพระอาจารย์ก็ลงให้ถ่ายคลิปเนาะครับเนาะติดต่อโทรมาถามได้นะครับเด้อ ต้องการเป็นเจ้าภาพอันใดก็ ให้ติดต่อโทรมานะครับเนาะถามได้นะครับเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดียังงามๆครับสวัสดีครั้งที่สองบัดนี้ <laughs> ครับ